ว่าจมค่ะแล้วก็ยิ่งจมตีเจเขาเอามาส่งถึงตีนะค่ะคุณภาพลดกอลีนะค่ะลดกวางลีเต้เต้ในค่ะแบบสูงค่ะซื่อแสงหอมค่าเจเขาเอาลดมาส่งถึงตีค่ะลีเต้เต้ค่ะแล้วก็ลดก็งามค่ะคุณภาพดีในค่ะด้วยเนื้อเฟสเนื้อลายสดค่ะอัการในอําสุขชาคาง่ายค่ะวันเหลวกอออกลดระยเยค่ะเจจ้อยตัวเต้หางดีค่ะแล้วก็เจจัดบันกุลองค่ะอํายัดนะคะของแถมก็แค้มค่ะของแถมนาค่ะลายๆเมียวค่ะ เมื่อตัวนี้เท่าไรสาประวัแยแคบเนี่ยค่ะมาตัวอันแตนน้หนึ่งแคมๆหน่อยค่ะรู้สึกว่าเจ้งค่ะ แล้วก็ยินยิ้มโจมตีเจเขาเอามาส่งถึงตีนะนคะพี่น้องใต้กุกข้าะว่มีผาส่วนจะรดมาตีร้านเจจ้อยจัดปันไหนคะรดนีรวดเข้มไหนคะแล้วก็ออกรดกอง่ายค่ะวัดเหลียวกรายเย้าไหนคะย่าก็ของแถมก็น้ำไหนคะคุณภาพรดก็ลีไหนคะรดก็หังนีเต้ไหนคะร้านเจจ้อยมีสามสาขาค่ะสาขาหนึ่งอยู่เมโจ้ค่ะสาขาสองอยู่นาวัดขุมมันค่ะสาขาสามอยู่นาหมู่บ้านคุนเว้งค่ะ จี๊จ้อยจัดปันค่า